ที่จะทำต่อไปก็คือว่า มีประเด็นแรกก็คืออาจจะเซาะด้านข้างนี้ให้เป็นร่องรอบๆหมดเลยนะครับ ให้เป็น ร่อง รอบๆหมดเลย เพื่อที่จะให้อากาศได้ถ่ายเท ให้เขาได้มีอากาศถ่ายเท แล้วก็ เปิดหน้าให้กว้างขึ้น เปิดหน้าให้กว้างขึ้น แล้วก็เอาพลาสติกออก นี่คือประเด็นแรกนะครับ อันนั้นไม่ใช่พลาสติกครับ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ พลาสติกสารหุ้ม คล้ายๆเสื่อคล้ายๆเสื่อนะครับ สารหุ้มไว้คล้ายๆเสื่อตรงนี้ต้องเอาออกนะครับ อ่ะทีนี้ ประเด็นที่สอง